เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ยังไม่กดติดตามฝากน้องๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้บอกได้เลยว่าพี่โก้กำลังล่าหมึก Ancient อยู่นะครับไม่ใช่หมึก Ancient ทุย Kraken Ancient อยู่เลยนะครับผมและเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับใครมาตกบ้างแล้วนะครับ Kraken Ancient นะครับหรือว่าคราเคนโบราณนะครับอ่าใครมาตกได้แล้วว่างยกมือนะครับผมคอมเมนต์กันหน่อยนะระหว่างนั้นนั่นเองนะครับที่พี่โก้ตกอยู่นะครับผมและกำลังค้นหาอยู่นะฮะมันก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับอ่าการย้ายถิ่นนะครับของ Orca นะครับผมมานั่นเองซึ่งวันนี้เราจะไปตกปลาฉลามวาฬนะครับผม Orca กันนะครับได้ข่าวว่าตกยากตกเย็นนะพอเข้าเซิร์ฟจริงแล้วแบบเฮ้ยพี่ทำไมมันตกยากจังผมยังตกไม่ได้เลยอันนี้เดี๋ยวเอาสูตรของพี่โก้ไปแล้วกันนะครับผมสำหรับการตกวันนี้นะครับดูว่าต้องใช้อะไรยังไงบ้างนะครับอันดับแรกเลยก็คือเราต้องใช้เจ็ตสกีอย่างแน่นอนนะครับหรือเรืออะไรก็ได้ที่มันเร็วเพราะว่าปลาชนิดนี้เนี่ยมันหมดไปเร็วมากนะครับผมแล้วเราก็อย่าลืมนะครับผมไปนะครับอ่าขี่ไปเรื่อยๆเลยนะครับที่มหาสมุทรนะครับซึ่งเส้นเนี้ยนะครับผมเส้นเนี้ยมันจะอยู่โดยประมาณแล้วอ่ะมันจะอยู่หลังเนี่ยนะครับหลังเมืองทั้งหมดเลยแล้วก็ตัดผ่ามหาสมุทรเลยนะครับคือตั้งแต่เริ่มจนจบเลยนะครับตามลายเนี้ยเราต้องไล่ตกนะครับตามนี้เลยนะครับอ่ะอันดับแรกเดี๋ยวเอาเบ็ดเลเวล หนึ่งพัน ก่อนนะครับผมมาตกลองดูว่าได้ผลยังไงนะครับผมอ่ะจากที่พี่โก้ลองเลยนะอ่าจากนั้นเดี๋ยวเราเปิดโทเทมออโรราเลยนะครับผมออโรราไปเลยนะครับอ่าเพื่อเพิ่มโชคนะครับอ่ะดูสิว่าจะได้ไหมนะครับเพิ่มโชคด้วยออโรราแล้วนะครับแล้วก็ใช้เบ็ดเลเวล หนึ่งพัน ซึ่งโชคก็ใช้ได้อยู่นะครับผมเอาเรื่องอยู่นะครับส่วนเหยื่อใช้เป็นปลาฉลามนะครับหัวของปลาฉลามนะอ่าหัวของปลาฉลามเนี่ยสามารถหาได้ที่กล่องเหยื่อคุณภาพนะครับสามารถซื้อได้ที่เกาะเทราฟินนะครับหรือว่าด้านใต้เมืองนะครับผมอ่า Ancient Ancient อ่ะอ่าดันดันดันไม่ใช่ Ancient นี่ทุยเอาเฮ้ยได้หมึกเฉยเนี่ย <laughs> ตกปลาวาฬได้หมึกนะครับอ่าอยู่ด้านล่างก็คือแอตแลนติสนะครับอ่าพูดผิดพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับสามารถกล่องได้หรือใครจะไปตกที่เกาะซันสโตนก็ได้ถ้าไม่อยากซื้อนะครับมันจะเป็นกล่องสีแดงๆแต่แนะนำว่าให้ซื้อเถอะนะ <laughs> โอเคมาก็ได้ส่วนใหญ่นะครับผมเบ็ดเลเวล หนึ่งพัน จะติดเป็นระดับ mythic นะ mythic เลยแหละเมื่อเปิดออโรรานะครับแต่ถามว่าง่ายหรือยากนะครับผมต้องตอบว่ามีโอกาสออกสูงนะครับอ่ามีโอกาสออกสูงเลยนะครับผมอ่าแต่ก็สุดท้ายแล้วออกไม่ออกเดี๋ยวมาดูกันนะ โอเค เดี๋ยวเราจะตกไปเรื่อยๆนะครับ แต่ละรอบเนี่ยเราจะตกไปจนถึงสุดเขตเลย ก็คือสุดบ่อของมันเลย มันจะเริ่มแล้วก็ไปสุดที่สุดบ่อเลยนะ ดูว่าจะขึ้นกี่ตัวนะครับ สำหรับเบ็ดเลเวล หนึ่งพัน คือเบ็ดที่ดีที่สุดในเกมแล้ว ณ เวลานี้ก็ว่าได้นะครับ แต่ถูกปรับใหม่มาเหมือนกัน เดี๋ยวรอดูว่าเป็นไงฮะ โอเคครับ ตอนนี้คือแบบ โอ้โห ได้อะไรเนี่ย โอ้โห ปลาแบบมิดทั้งนั้นนะครับผม แต่เรายังไม่ได้แบบระดับ exotic เลยนะ ก็ส่วนใหญ่จะได้เป็นปลาในตำนานนะครับ จนสุดท้าย ได้ในตำนานจนมันจบบ่อนะครับ แต่ผมว่ามีโอกาสออกสูงนะ สำหรับคนที่แบบมีเขาเรียกว่าเบ็ดเล่มเนี้ย หรือว่าเบ็ดเลเวล หนึ่งพัน นะครับผม <laughs> สุดท้ายก็ไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวไปเบ็ดเล่มต่อไปกันดีกว่า ที่คาดว่าน่าจะออกแล้วกันนะ เบ็ดที่แบบฮิตๆแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับเบ็ดอันต่อมาก็คือเบ็ดเมกาลูดอนที่แบบหลายคนแบบอยากจะพ่วงวานอะเออ ให้ได้ทั้งสองตัวอะไรเงี้ยนะครับผมก็ใช้ตกได้เหมือนกันนะครับผม แต่เดี๋ยวมาดูว่าโอกาสออกออกยากออกง่ายนะครับ ซึ่งหลายคนทำสูตรก็คือแบบไปตกปลาอื่นใช่ไหมก่อนนะครับ สามตัวแรกมาเพื่อเก็บ stack นะครับ เพราะว่าเบ็ดอันเนี้ยมันสามารถเก็บ stack ได้นะครับ เมื่อเราเก็บ stack แบบตกปลาสามสมบูรณ์แบบเนี่ยสามครั้งโอกาส สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ที่ครั้งที่สี่นะครับผมมันจะได้ปลาสองตัวก็คือเมกาลูดอนคาบขึ้นมานั่นเองนะครับ แต่จากที่พี่โก้ไปตกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพนะครับผมว่าเป็นไงนะฮะ ปลาอะไรออกบ้างนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะฮะ อ่า โอเค ซึ่ง buff ของพี่โก้ก็จะเป็น buff ของแฮตตี้นะโอเค พี่โก้รู้แหละว่าหลายคนใช้สูตรนี้นะครับผมในการตกกัน แต่ปัญหามันก็คือกว่าเราจะติดระดับ exotic นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าคลิปนี้จะตกหรือจะตกติดนะฮะ หรือว่าปลาวาฬจะเข้าบ่อก่อน เอ้ย คือแบบหลายครั้งนะที่แบบสัญลักษณ์ขึ้นสีเหลืองเนี่ยพี่โก้คิดว่าติดแน่นอน แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ติดอะทุกคน <laughs> ถ้าติดนี่คือแบบลบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้าใครแบบว่าใส่ buff steady มาก็โอเคอยู่ได้อยู่นะ แล้วเดี๋ยวรอดูว่ามันจะดิ้นเยอะไหมนะครับ เห็นว่ามันก็แบบออกของดีอยู่นะ ระดับเมกาลูดอนเนี่ยนะครับผมมันออกของดีอยู่นะครับ แล้วก็ช่วงที่ช่วงเวลาที่พี่โก้ตกนะครับ พี่จ๋ากับเดอะแก๊งเนี่ยครับผมก็เปิดออโรราเช่นกันทำเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ใส่หัวอะไรไม่ใช่หัวปลาดุกนะ หัวปลาวาฬว่าไม่ใช่ทุยโอ้โหหัวปลาฉลามก็ว่างั้นไปนะฮะ โอเค อ่า ก็สุดท้ายแล้วลงบ่อเนี่ย <laughs> เหมือนเดิมวิธีการนี้ซึ่งยากไปนะ อ่า สองวิธีการแรกพี่โก้ว่ายากไป แสดงว่าโอกาสออกเนี่ยคือแบบมันน้อยมากๆทุกคน ถ้ายิ่งโอกาสออกน้อยนะครับ เรายิ่งต้องเพิ่มดวงเลยนะครับ อ่า ดูดิ โอ้โห เมกาลูดอนเพิ่ง เพิ่งมาคาบตอนหลังอะไรวะเนี่ย คืออะไรเนี่ยโอ้โหแล้วค่าปลาอะไรอ่ะรอบนี้เรามาเป็นเฮสตี้กันบ้างนะครับผมอ่านะฮะแล้วก็ใช้เป็นเบ็ด buff เฮสตี้นะแล้วรอบนี้ซื้อโชคมาด้วยนะครับผมนะและก็ใช้เป็นเบ็ด Heaven หรือเบ็ดสวรรค์นะครับสาเหตุที่พี่โก้ใช้ตัวนี้คือเล่นสายโชคนะครับอ่าโชคแบบเยอะๆไปเลยและเราไปซื้อ buff โชคมาด้วยนะครับอีก สามเปอร์เซ็นต์ ไอ้ไม่ใช่ สามเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหอะไรเนี่ยวันนี้พูดผิดไปหมดเลยนะฮะโอเคจากนั้นนะครับเราก็เปิดออโรราด้วยนะครับเฮ้ยติดติดเปล่าทุกคนเมื่อกี้เหมือนติดนะเฮ้ยโอ้โหเอาเรื่องนะสายโชคนะผมเอาเรื่องอยู่นะฮะอ่า Heaven Heaven หลอดก็ใหญ่อยู่ดึงขึ้นยากไหมเดี๋ยวเรารอดูนะครับว่าติดติดหรือเปล่านะครับผมอ่าหรือหลุดนะ แต่ผมว่านะติดนะไม่ค่อยจะดิ้นนะถูกเอาไป Heaven เนี่ยคือแบบมันก็เอาเรื่องอยู่นะการควบคุมควบคุมควบคุมอะไรเนี่ยเอาเรื่องหมดเลย Heaven นี่คือแบบเหมือนแบบคลุมอะตอนนี้อยู่แล้วถ้าติดสถานะสวรรค์ด้วยนะโอ้ดีใหญ่เลยแต่ไม่รู้จะติดหรือเปล่ารอดูนะฮะ โอเคครับ Heaven ไหมตัวนี้รอดูฮะรอดูเฮ้ยดึงโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหนี่ฮะ จับปลาวาฬมาเรียบร้อยนะครับผมมา ก็ประมาณนี้นะครับผมมาสำหรับในเซิร์ฟจริงนะเน้นสายโชคครับทุกคนไปซื้อชงซื้อโชคมานะฮะบวก buff ใส่เหยื่ออะไรใส่โชคให้หมดนะครับผมแล้วก็เปิดออโรรานะฮะเบ็ดที่มันมีโชคเยอะๆอ่ะนะทุกคนนะก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าวานตัวนี้ส่วนใครมีสูตรในการตกอะไรยังไงนะครับแนะนำกันได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหากใครชอบอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม